สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูการทำโต๊ะนะครับที่ใช้ไม้แล้วก็ใช้กระจกด้านบนครับ ความพิเศษของโต๊ะตัวนี้คืออะไรนะครับ คือผมใช้สกรูเพียง สี่ ตัวนะครับ ตัวนี้ สี่ ตัวนี้ในการยึด โครงโต๊ะของเรานะครับ เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีเนี่ยเป็นแนวทางนะครับ เผื่อใครเนี่ยจะไปทำนะครับ ลองดูเอาไปปรับประยุกต์ดูได้ เล็กอย่างหนึ่งนะครับ ในโต๊ะตัวนี้เนี่ยผมก็ใช้เศษกระจกที่มีอยู่ในบ้านนะครับ เอามาตัดแล้วก็เอามาใช้งานด้วย โดยเริ่มต้นเลยนะครับ เราต้องหาไม้ที่มีหน้าตัดเนี่ยใกล้เคียงกันหรือว่าเท่ากันได้จะดีมากๆเลยนะครับ จากนั้นเราจะตัดไม้ออกมานะครับ ทำขาโต๊ะเนี่ยสี่ชิ้นครับ ความสูงก็ขึ้นอยู่กับเราครับ แล้วก็ทำเป็นคานด้านข้างนะครับ ความกว้างของโต๊ะนะครับ หนึ่ง สองชิ้น แล้วก็คานด้านยาวของโต๊ะอีกสองชิ้นครับ ทีนี้เรามาดูการตัดไม้นะครับ ซึ่งในส่วนของเสาเองเนี่ยผมจะตัดผ่า เท่ากับครึ่งความหนาของหน้าตัดไม้นะครับ โดยวิธีการตัดไม้ทั้งหมดของผมเนี่ยจะเป็นการตัดเพื่อที่จะยึดไม้ทั้งสามชิ้นเนี่ยให้เข้ากันโดยใช้สกรูเพียงหนึ่งตัวของแต่ละจุดครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยต้องการที่จะไม่ให้เห็นหัวสกรูเลยนะครับในการยึดในครั้งนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเสาที่เราจะตัดนะ เราจะผ่า ครึ่งความหนานะครับ ของตัวหน้าตัดไม้มาก่อน จากนั้นนะครับ ในส่วนของเสาเนี่ย อันนี้เราจะต้องตัดอีกครึ่ง ครึ่งหนึ่งของความหนาตรงนี้ด้วยนะครับ ออกไปเนาะนะครับ มันจะได้เป็นลักษณะไม้ของเสาเนี่ยออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ตัดแบบนี้ทุกอันเลยครับ ต้องบอกว่าในงานนี้เนี่ยผมใช้เป็นเลื่อยมือในการตัดนะครับ เพราะว่าอยากทดสอบตัวเลื่อยที่ผมซื้อมาด้วยนะ เป็นเลื่อยมือของ Zetsaw นะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้เป็นเสา ลักษณะตัดนะครับ ออกมาแบบนี้นะครับ ทั้งสี่เสาเลย ถัดมาครับในส่วนของคานโต๊ะนะครับ บริเวณด้านข้างหรือบริเวณด้านกว้างเนี่ย ตัวนี้ผมก็จะตัดไม้ออกมาอีกลักษณะหนึ่ง นั่นก็คือเราจะตัด ผ่าครึ่งความหนาเนี่ยของตัวไม้เนี่ยทั้งหมดสองด้านนะครับ แล้วมันจะเหลือเป็น เสี้ยวไม้เนี่ยออกมาแค่หนึ่งในสี่ ของตัว ท่อนไม้ตรงนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยจะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เราตัดทั้งสองด้านเลยนะครับ ของตัวท่อนท่อนไม้ที่เราทำคานด้านกว้าง แบบนี้นะครับ จะเหลือแค่หนึ่งในสี่เท่านั้นตรงนี้ แล้วก็ที่เราตัดเนี่ยก็จะตัดลึกเข้าไปเท่ากับความหนาของหน้าตัดไม้เลย แบบนี้นะครับ เราก็จะได้ออกมาทั้งหมดสองท่อนครับ แบบนี้ สุดท้ายนะครับ ในส่วนของตัวคานไม้ด้านยาว อันนี้จะตัดง่ายที่สุดก็คือตัดผ่าครึ่งความหนาของหน้าตัดไปเลยนะครับ แบบนี้เลยครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นคานด้านยาวที่เราจะเอาไว้ วางประกบด้านบน ทีนี้นะครับ เราก็จะได้ไม้ที่เราตัดออกมาเนี่ยตาม รูปแบบที่เราต้องการแล้วครบทั้งสามรูปแบบแล้วครับ ก็จะมีทั้งขาตั้งนะครับ คานด้านกว้างแล้วก็คานด้านยาว วิธีการประกอบก็เริ่มต้นเลยเราก็จะเอาเสานะครับ มาประกอบกับ คานด้านกว้างก่อนนะครับ จะประกอบกันลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีส่วนที่เหลือตรงนี้ เพื่อที่จะใช้ในการประกอบตัว คานด้านยาวของเราครับ ส่วนที่เป็นจุดยึดกันทั้งหมดเนี่ยผมจะใส่กาวเข้าไปทั้งหมดเลย เพราะว่ากาวเนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้ไม้ของเรายึดติดกันแน่นครับ แล้วก็จะใช้สกรูเพียงหนึ่งตัวนะครับ ยึดตำแหน่งไม้ที่มันจะเป็นส่วนทั้งสามส่วนเนี่ยยึดติดกันนะครับ มันจะมีแค่ตำแหน่งเดียวตรงนี้นะครับ ผมก็จะยิงยึดเข้าไปแบบนี้เลยครับ ก็ใช้สกรูเพียงสี่ตัว และทีนี้นะครับรอให้เขาแห้งสักสองชั่วโมงนะครับ กาวเขาเนี่ยก็จะทำงานทำให้ยึดเนี่ยได้แน่นครับ แล้วสกรูก็จะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งตัวช่วยนะครับ ทำให้ไม้ทั้งสามชิ้นเนี่ยยึดติดกันทั้งสี่จุดเลยครับ ถัดมานะอันนี้ผมก็ไปตัดไม้มาเท่ากับขนาดความกว้างแล้วความยาวของโต๊ะครับ แล้วก็ไปหาตัวกระจกนะครับ ต้องบอกเป็นกระจกที่ผมเหลือมาจากงานก่อนๆนะ เพราะว่าตอนที่ไปสั่งซื้อกระจกเนี่ยเขาจะขายเป็นแผ่นใหญ่ แล้วพอเราใช้ไม่หมดเนี่ยเขาก็จะให้เศษกระจกมา ผมก็เลยมาวัดความหนากระจกนะครับ แล้วก็จะมาบากร่องของไม้เนี่ยเท่ากับความหนากระจกครับ บริเวณด้านข้างของไม้ที่เราตัดมาครับ วิธีการบากร่องตรงนี้เนี่ยผมก็จะใช้เป็นโต๊ะเลื่อยวงเดือนเลยนะครับ เซตระยะความลึกนะเท่ากับความหนาของกระจก แล้วก็บากบริเวณด้านข้าง ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ทั้งไม้ทั้งสี่ท่อนที่อยู่ด้านบน หรือถ้าใครไม่มีโต๊ะเลื่อยวงเดือนเนี่ยผมก็แนะนำว่าอาจจะต้องใช้เป็นตัวสิ่วนะครับ ในการค่อยๆที่จะ สกัดบริเวณด้านข้างไปนะครับ เมื่อเราได้ไม้นะครับที่บากร่องบริเวณด้านข้างเพื่อใส่กระจกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็ไม้ทั้งหมดเนี่ยมาประกอบกันครับ ซึ่งวิธีการประกอบอันนี้ผมก็ใช้เป็นปืนตะปูเลยนะ ยิงเข้าไปแล้วก็ใช้กาวด้วย เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วเราก็จะวัดความกว้างแล้วก็ความยาวของช่องนะครับ ที่เราจะใส่กระจก เมื่อได้ค่ามานะครับ เราก็จะเอาค่าที่ได้เนี่ยความกว้างกับความยาวเนี่ยมาตัดกระจกครับ โดยวิธีการตัดกระจกเนี่ยเราก็ต้องมีตัวตัวตัดกระจกด้วยนะครับ จะมีขายอยู่นะ อันนึงไม่ถึงร้อยนะครับ สามารถหาซื้อได้นะครับ สามารถตัดกระจกลักษณะเนี่ยแบบนี้ได้เลย เพียงเรากรีดเข้าไปนะครับ ตามรอยนะครับ ตามตำแหน่งขนาดที่เราต้องการนะครับ มันจะมีรอยเกิดขึ้นเห็นไหมครับ จากนั้นเราก็เอาไม้เข้าไปวางแล้วเราก็กดกระจกเลยครับ มันก็จะหักแล้วก็ได้ตามขนาดที่เราต้องการ ทั้งความกว้างแล้วก็ความยาวนะครับ ทำแบบนี้ วิธีการการตัดกระจกก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ราคาไม่เกินร้อยนะ หาซื้อได้นะครับ เมื่อเราตัดกระจกเสร็จแล้วนะครับ บริเวณขอบของกระจกเนี่ยเราสามารถใช้ตัว กระดาษทรายนะครับ หรือกระดาษทรายหลังแข็งเนี่ยในการที่จะลบขอบลบมุมของกระจกเพื่อลบความคมได้นะครับ แล้วก็มาขัดตัวขอบ ไม้ของเรานะครับ แล้วกระจกใส่แบบนี้จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้ครับ สุดท้ายเลยอันนี้ก็เราก็สามารถที่จะเอาตัว โต๊ะไม้ของเราเนี่ยนะครับไปทำสีได้นะครับ โดยสีที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวของ woodtect นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ห้าพัน ทาไปก่อนหนึ่งรอบ อันนี้จะเป็นสีรองพื้นนะครับ การทาสีนะครับ รอบที่สองก็จะใช้เป็นสีวอลนัทเงานะครับ รหัสก็ตัวนี้เลยนะครับ ของ woodtect เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราอยากได้เข้มเท่าไหร่ก็ทาสัก สองถึงสาม รอบก็ได้นะ ผมก็เอาทาแค่สองรอบนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการนะครับช่วยทำให้ไม้ของเราเนี่ย คงทนยิ่งขึ้นนะครับ ทนแดดทนฝนได้นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ระยะยาวครับ นี่นะครับ เราก็จะได้เป็นโครงโต๊ะออกมาแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าแข็งแรงนะครับ ใช้งานได้ดีเลย ก็สำหรับใครต้องการจะทำนะครับ ผมต้องบอกว่าลองดูเป็นแนวทางแล้วเป็นไอเดียนะครับ เพื่อที่จะเอาไปปรับประยุกต์นะครับ ทำให้มันดียิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะใหญ่กว่านี้โตกว่านี้ก็ได้นะครับ ปรับขนาดดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องมือหรืออุปกรณ์ต่างๆที่ผมใช้ในคลิปนี้ ผมจะแนบไว้ให้ใต้คลิปนี้หรือว่าตามคอมเมนต์นะครับ สามารถที่จะลองเข้าไปดูเป็นแนวทางได้ครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ